หลายตัวอยู่ตัวอยู่ ไปเลยไปเลยไม่แมงกะพรุนด้วยอู้อู้อู้ บอกเล็กท่านผู้ชมมีกระโดดมั่งอะไรมั่ง ธรรมดา ต้องเรื่อยๆทำได้อันต่อขึ้นไปเรื่อยๆต่อขึ้นถึงนักทุน แต่ทอง เอา โอ้จาเม็ดท่านผู้ชม โอ้จาเม็ดเยอะเลยโอ้มาได้กินเลยจาเม็ด นี่ขอกเล็กล้วนๆเลย โอ้โอเคเลยวังนี้อยู่หมัดเลย อยู่หมัดเลย แจ๋วเลยโอ้สวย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 ทะเลเมตตาอีกแล้วอดมาหลายเดือนแล้ว โอเคท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาลงทะเลกันอีกนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็สวัสดี FC ทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามที่เพิ่งเข้ามา ก็วันนี้ก็ ดูน้ำจะดีแต่ว่าไอ้มาหมายตรงนี้แมงกะพรุนยังเยอะอยู่แมงกะพรุน ยังมีรอยอยู่ ก็เดี๋ยวก็ลองดูก่อนครับท่านผู้ชมลองดูสักทีสองทีถ้าว่าไม่ดีเดี๋ยวก็ขยับ ไปที่เมื่อวานอีกเมื่อวานไม่มีแมงกะพรุนแต่ตรงนี้มีคือว่าตรงนี้มันเป็นช่วงน้ำกรันตรงนี้น้ำจะกรัน แล้วปลาเขาก็จะดีถ้าว่าไม่มีแมงกะพรุนปลาจะดีมากอย่างนี้ อ๋อลองดูครับท่านผู้ชมไปลุ้นกันก็ ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยย้ายหมายเพราะวันนี้ก็ เอาสักครึ่งวัน <laughs> เพราะว่าวันหยุดวันนี้วันหยุด เอาครึ่งวันได้ เนี่ยขึ้นเกลือกฝั่งเต็มเลยแมงกะพรุนนะ เพียบเลยมันฝั่งมันขึ้นมาตายแล้วมันตายแล้วมันหมดอายุมันแล้วหมดอายุไข่ก็โอเคครับไปติดตามกันดู ท่านผู้ชมวงแรก ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าปลาก้อนนะวางปลาก้อนไม่รู้อยู่เปล่าแต่กระพุนก็ยังอยู่กระพุนก็ยังอยู่ วางปลาก้อน เดี๋ยวต้องไปถ่ายท่านี้ถ้าว่าเอาหน้าปัด มีหุ้ยปลาใหญ่อยู่ด้วยนะปลาใหญ่อยู่
ปลากับปลาว่าไม่ตรงนี้
ไม่รู้จะอยู่เปล่าน้ำบานเลย <laughs> จะได้เพราะว่าตัวนี้ ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> น้ำบานเลยน้ำหุยน้ำบานเลยไม่รู้จะอยู่เปล่าเพราะถ้าว่าปลาใหญ่มันกระทุ้งทีเดียวก็ไปแล้วอ้วน พอระวังปลาเล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย อยู่เว้ยอยู่เลย อยู่แล้วท่านผู้ชมอยู่แล้ว
ปลาอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เลยนะ
เข้าเนี่ย
ไอ้ติกุล ติกุลติกุล ติกุลตัวใหญ่ทาวานโอ้โดนติกุลเลยมั้ง <laughs> โดนติกุลเลย <laughs> เนียนเลยงานนี้ <laughs> เป็นทั้งเลยเมื่อ โอ้ติกุลติกุลเลยตั้งติกุลด้วย
ปลาปลา
ติกุลเลย ติกุลแล้วท่านผู้ชมดูติกุลแล้วตัวใหญ่ด้วยตัวใช้ได้เลยทีนี้ไม่เล็ก เสียบหัวพอดีเลย นึกว่าปลากระบอก ปลากระสากมันยิกกินอยู่อะ ปลากระสากนะถ้าจะเอายากตัวใหญ่มากปลาสากเห็นกระโดดแล้วตัวโอ้ยกระเบาะโดดเลยล่ะ
เก็บที่นี่ลุกอย่างไรดูเนี่ยปลาว่าอ้วนอย่าง
มันแปะอ้วนพอดีเลยอะ ดูท่านผู้ชมดูติดอวนรุบรับรุบรับเลย ติดอวนนั่นเลย จะมองยากหน่อยมันจะสะท้อนแสงนะ ติดอวนจึ๊บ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 เลย นี่เต็มเลยมาเป็นพืชเลย มาเป็นพืชเลย โอ้ติด มันเยอะแล้ว โอ้เยอะอยู่หลายอยู่งานนี้ปลาสิกุลเป็นปลาสิกุลไม่ใช่ปลากระบอก ฮะ ไม่เป็นไร ไม่มีคืน โอ้ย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  ตัวใหญ่ก็มีโอ้ตัวใหญ่เนี่ยสิกุลบ้องมี ตัวใหญ่ แต่ปลาสากไม่น่าจะอยู่แล้วไปแล้ว <laughs> ไปตั้งแต่ตอนที่มันคุยน้ำแล้วคนนี้วิ่งปึ๊ดเดียวอวน ทำอะไรเขาไม่ได้อวนแบบนี้ เพราะมันเป็นอวนได้เล็ก ไม่อยู่จริงอะปลาใหญ่ มีลูกปลากระบอกมั้ง มีลูกแต่กระพุนยังเยอะอยู่กระพุนยังเยอะอยู่ กระพุนยังนั่นอยู่กระพุนยังอยู่หน่อยนี่ โอเคท่านผู้ชมติดอวนมาแล้ว เป็นปลาสิกุล ปลาสิกุล ปลากระบอกไม่มีกระบอกกระโดดอยู่แต่ว่าไม่น่าจะอยู่เดี๋ยว ลองใหม่ลองใหม่นี่สิกุลตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสาวอวนก่อนก็พอได้อยู่วงนี้พอได้อยู่ มาท่านผู้ชมวงที่สองแล้วไม่รู้เป็นไงวง อย่างทางนี้แมงกะพรุนดูจะหนาสักหน่อย
วิ่งอยู่นะบอก
อยู่น้ำตื้นแมงกะพรุนอยู่น้ำตื้น โอ้ยมีเว้ยมีเว้ยลูกกระบอกกระบอกเล็กกระบอกเล็กว่ายอยู่ว่ายอยู่ว่ายอยู่ หวายอยู่ไม่ติดอวนนู่นนู่นนู่นท่านผู้ชมนู่นนะกระบอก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 ไม่มีตึ้งไม่มีนั่นนะไล่ตัวอยู่
เนี่ยตัวตอนนี้เลย มัน
ไล่ตัวอยู่
ขึ้น
อ๋อติดอวนแล้วนี่กระบอกรุ่นนี้กระบอกรุ่นนี้ติดอวนแล้ว นี่แมงกะพรุนก็มี เริ่มติดอวน ไม่ติดอวน <laughs> วิ่งเต็มเลย วิ่งเต็มเลยท่านผู้ชมฮะวิ่งปลูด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 เอาละติดอวนแล้วติดอวนมั้งแล้วติดอวน
ขึ้น
หนามใสอะหนามมันใส โอ้โอ้โอ้ก่อนโอ้ก่อนใหญ่ก่อน ท่านผู้ชมเอาได้อยู่ก้อนนี้
ก้อนเหล็กนี้ตรงนี้
ฮะ นั่นแหละไปเด้อเดี๋ยวมันนั้นเองแหละ กลัวมันจะกระโดด บอกว่า เอาทรายเฟี้ยงให้มัน ไม่กลัวเอาแล้วติดแล้ว
ได้ตัวแล้ว
ได้ตัวบ่อเหล็ก <laughs> วิ่งขึ้นดอน วิ่งขึ้นดอน
ผม
โอ้โห เอาละท่านผู้ชม น่าจะหลายตัวโอ้หลายตัวแล้วหลายตัวท่านผู้ชม โอ้จะไม่ก็มีอะจะไม่ก็มีนี่ หลายตัวท่านผู้ชมหลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ไปเลยไปเลยไม่แมงกะพรุนด้วยอู้อู้อู้บอกเล็กท่านผู้ชมมีกระโดดมั่งอะไรมั่ง ธรรมดา โอ้จะเม็ดบานเลย จะเม็ดบานเลยอู้อู้ โอ้สวยเลยสวยเลยนี่ท่านผู้ชมอู้จะเม็ดด้วยจะเม็ดด้วยกระบอกด้วยโอ้โห โอ้จะเม็ดโอ้เป็นสิบเลย
ตามหัวจะทำนักนี่ละมันจะนักรับมันจะไม่ดิ นักคุณ
กับพุนติดกับพุนด้วย ต้องเรื่อยๆ ลำไดขั้นต่อขึ้นไปเรื่อยๆต่อขึ้นไปขึ้นไปตึงนักกับพุน แดดทอง เอา
เราไปนี่
เลยโอ้จะเม็ดท่านผู้ชม
เราโอนเลย
โอ้จะเม็ดเยอะเลยโอ้มาได้กินเลยจะเม็ด นั่นก็บอกเล็กล้วนๆเลย
หมดเลยหมดเลย
โอ้โอเคเลยวันนี้อยู่หมัดเลย อยู่หมัดเลย แจ๋วเลยโอ้สวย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 ทะเลเมตาอีกแล้วอดมาหลายเดือนแล้ว โอเคท่านผู้ชมหมู่ เป็นราวเลย
ตามไปก็จะหยิบ
นั่น
เห็ดกว่าจะขึ้นร้อยห้มดลายป่าเลยก็
โอ โอเคครับเดี๋ยวสาวอวนก่อน ท่านผู้ชมวงที่3แล้วไม่รู้จะมีเป่างี้เมื่อกี้เรือเขาวางไปทีเนี่ยวางใกล้ๆกัน
ผมจะใส่หนามมันฝากก็ฝาก
แล้วก็กระบอกไม่กระโดดเลยพวกนี้ ก็ดูปลาตัวใหญ่ดิที่คุณนะทอดราดพริกได้สบายเลยตัวใหญ่ดิคุณ วนยกล้ออีกแล้วขึ้นนอนตึก กระบอกกระบอกกระบอก กระบอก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 
เรา
อยู่นี่วงเลย วางอวนหยอกล้อวางหยอกล้อ ตีนมันลอยมันขึ้นดอนขึ้นดอนหยอกล้อ มีปลากระบอกท่านผู้ชมวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่รู้กี่ตัวแล้วเห็นพืชเลยตัวใหญ่มีตัวกลางกลางบอกกลาง บอกกลาง วนมันยกล้อพอมันเป็นดอนปุ๊บแล้วมันจะลงที่น้ำลึกอีกทีนะพอดึงปุ๊บตีนจะค้างดอนแล้วก็มันจะยกล้อเขาเรียกยกล้อเขาเรียกข้าวตีนมันยกตีนยกตีนยกมันจะรอดหมดเลย วิ่งอยู่วิ่งอยู่ นั่นนั่นวิ่งอยู่นะนั่นนั่นนั่น บอกนั่นละทาบเดียวละแหละ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ท่านผู้ชมวิ่งอยู่ ยังมีหวังมีหวัง โดนโกงโดนโกง วิ่งอยู่ไม่ได้ แต่ว่าเขารอดพรืดเข้าไปหมดเลย อย่างน้อยก็ยังได้โอ้โหได้สิกุลอุ้ยสิกุลนี้ตึ้ง คุณเกาะ นี่ นี่สิกุล
ป่าไปปลายหนามก็ปลายนี้ได้มา
สิกุล คุณตัวเดียวเบ้งเลย สิกุลเขาไม่กระโดด อ๋อเอาเลยเอาเลยปลาอะไรกระทงอีกแล้วมั้ง กระทงข้าวท้องเนี่ยข้าวท้องเนี่ยข้าวท้องทำไปข้าวท้อง ข้าวท้องเอาเลยโดด เป็นกับคุณหน่อยนึงกับคุณหน่อยนึงเอาติดอวนบ้างแล้ว ไปเลยอุ้ยบ่อใหญ่ไม่ติดนี่หว่าบ่อใหญ่บ่อใหญ่ เดี๋ยวผม โอ้จ่าไม่ก็มีนะมีโอ้ที่คุณก็ยัง คุณก็ยัง คุณก็ยังต้องขึงอวนช่วย เสียวกระโดด มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยทะลุอวนใช่ไหมอ๋อดูขาด
นี่ถึงว่า นี่
เอาไปละ นักกับพุนหน่อย หลายตัวให้ช่วย ออกมั่งออกมั่งลูกขาดออกลูกขาด น่าจะเม็ดสองตัวโอ้ย รุดพอดีเลยนะ โอเคท่านผู้ชมเอาได้อยู่
โอ้นี่ปลานี่ส่งเลย
เอาได้
ดูส่งตัว
สิคุณ ใส่สองตัวเว้ย
คุณเกาะ
จะเม็ดก็อีกสองสามตัว กระบอกใหญ่อะท่านผู้ชมกระบอกใหญ่ด้วย โอเคท่านผู้ชมแมงกะพรุนมันจะอู้น้ำสักหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ต้องกักโอง
ไอ้ซะ อ่ะท่านผู้ชมมาดูวงนี้กันก็ วางดูจระเม็ดน้ำขุ่นมันสวยดีมีเมื่อกี้มีลูกปลาวิ่งอยู่มั่งก็ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร โอ้ยมีวิ่งด้วยมีปลาสิกุลปลาอะไรวะโอ้สิกุลด้วยโอ้โอ้โอ้ไอ้วี ปลาอะไรไม่รู้อย่างมองไม่อ๋อโอ้ยลูกกระบอกเลยท้าโอ้ยกระบอกแล้วท่านผู้ชมกระบอกอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งในน้ำอีกแล้วเดี๋ยวดูให้ดูมันรวมก้อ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 นจะรู้ เอาละอยู่ แต่ว่าเสียวกระโดดอะน้ำใสมันจะกระโดดรุงเลยโดด เป็นฝูงอะ โอเคแล้ว ติดมั้งแล้ว ลูกกระบอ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 กวิ่งฝูงเลยนั่นไปดังตัววังตีนนะวังตีนนะ อย่าวิ่งขึ้นดอนเอาละ เยอะอยู่เยอะอยู่มีคลื่นนิด เยอะอยู่เยอะอยู่เป็นก้อนเลยเป็นฝูงเลยนะ ข้าวท้องอันนี้ข้าวท้อง เอา แต่ว่ายังไม่ติดอวนนะน้ำจะใสท่านผู้ชมน้ำใส มีลูกปลาด้วย แมงกะพรุนนิดหน่อย
เองเลย
วิ่งไม่ยอมติดนะวิ่งไม่ยอมติด
เอง
อุ้ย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 ตัวใหญ่
ว่าตัวนี้
เอาละติด ตัวเล็กไม่ยอมติดอ่ะท่านผู้ชมไม่ยอมติดอวนโอ้โดดซะอีก <laughs> โดดซะอีก เอามีโดดมั้งมีโดดมั้ง ไม่ฟัง เอาละ อุ้ยอุ้ยอยู่ขาด อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเล็ก ไปเลยตึ้งตัวเล็กจังหัวมันให้มันลัวไปเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ เดี๋ยวตัวใหญ่กระทุ้งอวนขาด จาเม็ดไม่มีตรงนี้มีแต่กระบอก มีแต่ ลูกบอก มีกระบอกใหญ่ โอเคท่านผู้ชมเอาได้อยู่ก็เอาได้อยู่ ดีกว่า วางปลาอื่น โอเคเดี๋ยวสาวอวนก่อน แม่ปลาเข้าดี โอเคครับ มาทำจอมดวงนี้เดี๋ยวจะย้ายหมายแล้วไม่รู้จะมีเปล่าวางซ้ำที่เดิมทีนี้ ก็วางเผื่อๆวันนั้นแหละเผื่อจะมีปลา พอน้ำมันขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วเดี๋ยวจะย้ายหมายกลับไปใกล้บ้านแล้วไปไปไม่ได้เอาตีนก๊อตๆไป เดี๋ยวไปรถดอนก่อนนั้น ไม่มา นี่หนามแดงๆน้อยๆ ยังมองไม่เห็นครับ ยังไม่เจอฝูงยังไม่เจอฝูงเมื่อกี้วิ่งอยู่ตัวสองตัวเลย แต่กระพุนตรงนี้ก็ยังมีปลาอยู่ก็ยังพอได้คันอยู่ เดี๋ยวย้ายหมายแล้วย้ายหมายไปหาน้ำที่สะอาดมั้งไปหานั่นนะแล้วได้กลับบ้าน กลับบ่ายๆน้อยก็ได้กลับบ้าน เพราะตรงนี้ปลามันดีปลามันดีแต่ว่าแมงกะพรุนก็ยังอยู่แมงกะพรุนเยอะ ดูแมงกะพรุนยังติดอวนพุบพับพุบพับอยู่เลย แต่ปลาก็ไม่ค่อยติดอวนนะปลาแปลกนะมันไม่รู้เป็นไงมันกระโดดนะตรงนี้ปลากระโดด ตรงนี้ไม่ค่อยจะวิ่งเลย อ๋อมีมั่งมีมั่งยอมมีมั่งมีมั้งมีมั้งมีมั้งติดอวนมั้ง ติดอวนติดอวน มีปลาใหญ่ด้วย โอ้โอ้โอ้ อวนมันขาดด้วย กระพุนก็เยอะไม่ โอ้ยกระพุน รอดมั่งอะไรมั่งไม่ฟังอ่ะท่านผู้ชม ไม่ฟัง <laughs> ไปแล้วมั่งตัวใหญ่ <laughs> พวกเดียวถ้ามันดิ้นถ้าอวนตึงมันดิ้นหลายทีอ่ะ นั่นเนี่ยดิ้นแบบเนี้ยอวนจะขาด อวนจะปลัดปึ๊ดเดียวกระพุนก็เยอะด้วย โอ้ย <laughs> เอาตัวเล็กตัวเล็กมาเล็ก เนี่ยมันหนักแมงกะพรุนเนี่ยท่านผู้ชมคันด้วยเอาไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะคันมันจะอวนจะรูคัน เอาเท่าที่ได้ ไม่ฟัง หลอดตัวเบาะเหล็กหลอดมั้งเอา เบาะเหล็กเบาะเหล็กเบาะเหล็กหลอด รอดมั่งอะไรมั่งเอาเท่าที่เหลือพอ ดูว่าแมงกะพรุนยังอยู่เลยโห โคตรเซ็งเลย หน่อยเดียว ไม่ทันใช่ไหม ถึงเขา โอเคครับท่านผู้ชมคันแมงกะพรุนเดี๋ยวปลดปลาก่อนเดี๋ยวย้ายไม้ แมงกะพรุนเป็นก้อนเลยโอเค ท่านผู้ชมวงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับบ้านน้ำใสน้ำมันขึ้นเยอะแล้วงี้เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วไม่รู้จะมีปลาเปล่าก็วางสุ่มๆมาน้ำใสวิ่งเลย เผื่อมันจะมีปลาอะไร เข้ามาเล่นมั้ง ลูกปลาเพียบเลยปลาอะไรเนี่ย ลูกปลา ลูกปลา ปลา ลูกปลา ไม่รู้ว่าลูกปลากระบอกหรือลูกปลาหัวกัวไหม ลูกปลาเป็นก้อนเลย น้ำใส ลูกปลาเล่นน้ำดีหนาเลย นี่เล่นอยู่ข้างบน ลูกปลาหัวกัวแบบ หัวกัวโอ้ยโอ้ยปลาอะไรวะปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ดินน้ำมาเลยกระทงก็บอกไม่รู้ ดินน้ำฟ่อนเลยเอาเลยตายแล้วตัวหนึ่งอย่าหลุดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเลยมั้งกระทง <laughs> โอ้ยโอ้ยลูกปลาเพียบเลยอะ โอ้ยลูกปลาเพียบเลยอะลูกปลาออกปูดปูดปูดเลย กระทงน่าจะขาดไปมั่งแล้ว กระทง <laughs> ไม่ได้กินแล้วมั้ง ธงเหว ธงเหวด้วยธงปากแดงด้วยถามว่า ยังมีมั้งมีมั้ง ติดอยู่ปะอ๋อธงปากแดงนะผู้ชมธงปากแดงดิ้นเก่งเนี่ย ธงปากแดงธงเหวด้วย น่าจะรอดหลายตัวไม่รอดแต่ตัวมันยังเล็กอยู่ ธงเหวตัวหนึ่งธงปากแดงสองตัว รอดหมด โอเค เฮ้ยปลาอะไรวะเห็นแบน กระบอกวะโอ้ยไอ้นั้นไอ้โชคงามโชคงามโชคงามตัว โชคงามตัว <laughs> เอาไม่เสียเที่ยวซักอวน นั่นได้โฉมงามตัวนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปปลากัน ท่านผู้ชมสรุปปลากันนี่เต็มถังเลยวันนี้ ได้สารพัดปลาลูกปลาบอกกระบอกเล็กเยอะเนี่ยกระบอก คนนี้เยอะ เยอะอยู่แล้วกระบอกใจก็ไม่เยอะไม่เท่าไหร่ ก็ไม่จระเม็ดจระเม็ดก็หลายโลอยู่ ก็มีปลา พวกปลาอย่างอื่นมั้งพวก ปลาสิกุลก็ตัวใหญ่ๆดิก็ได้ทอดสิกุลอ่ะ ปลาวันนี้ก็ได้ถังเลย นี่ก็สารพัดปลาแหละนี่กระบอกใหญ่ก็ได้ไม่กี่ตัว บอกเนี่ยได้ไม่กี่ตัว โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าวันนี้หยุดเดี๋ยวก็เข้าทำงานต่อก็ค่อยว่ากันใหม่ช่วงนี้น้ำโตแล้วด้วย เดี๋ยวเดือนตุลาก็น้ำคงน่าจะงวดกว่านี้ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกันสวัสดีครับ